ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะวันนี้เราไม่ได้เข้าครัวกันนะคะวันนี้เราจะพาออกไปข้างนอกนะคะ เราจะไปตามหาเจ้าสิ่งนี้ค่ะนี่ค่ะ เจ้าสิ่งนี้นะคะเดี๋ยวนี่ แล้วก็ นี่นะคะจริงๆแล้ว จากที่เราออนไลน์นะคะดูออนไลน์มันไม่มีหรอกค่ะเพื่อนๆ out stock out stock แล้วตามร้านก็เพื่อนๆในกลุ่มคนไทยที่นี่นะคะก็ไปตามหาเจ้าสิ่งนี้เหมือนกันนะคะ ก็บางคนก็บอกว่าเจอบางคนก็บอกว่าไม่เจอนะคะแต่ ในเมื่อเรากบกบไม่ได้ทำอะไรนะคะว่างๆนะคะก็เลยชวนกันขับรถออกไปนะคะเพราะว่ามีคนไทยในกลุ่มบอกว่า ร้านนี้มีนะคะแต่เราก็ไปเสี่ยงดวงเอานะคะเพื่อนๆเพราะสถานการณ์ที่นี่ที่นี่ก็คือเจ้าสิ่งนี้ไม่มีแล้วนะคะก็คือไปที่ไหนก็หมดที่ไหนก็หมดนะคะในออนไลน์ก็หมดนะคะตามเว็บไซต์ ใหญ่ๆหลายๆหลายๆเว็บไซต์ก็ ตามเว็บไซต์ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวตามเว็บไซต์ใหญ่ๆหลายๆที่นะคะที่นี่นะคะก็ไม่มีแล้วนะคะแบบ out stock เจ้าสิ่งนี้กลายเป็นแบบว่าใครเจอนี่ lucky หรือโชคดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันหายากมากๆนะคะแต่ก่อนเนี่ยเจลล้างมือนะคะคือหายากมากแต่ตอนเนี้ยกลายเป็นเจลล้างมือคือเต็มตลาดไปหมดนะคะมีหลายยี่ห้อผลิตออกมาราคาถูกราคากลางราคาแพงนะคะมีเยอะมากๆแล้วก็นี่คือแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะก็คือนี่คือมีเยอะมากนะคะตลาดที่ไหนก็มีนะคะเดินเข้าไปก็ซื้อแต่ก่อนแรกๆนะคะคือไม่มีนะคะสองสิ่งนี้ก็คือหายากมากเลยนะคะ สองสิ่งนี้หายากมากแต่เจ้าสิ่งนี้คือเยอะมากนะคะตอนแรกคือเยอะมากอาจจะทุกคนก็ไปมองไปมองหาสองสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจสองสิ่งนี้นะคะตอนแรกก็คือยังมีขายนะคะคือเต็มตลาดเลยนะคะแต่หลังๆมานะคะ เจ้าเจ้าสองสิ่งนี้มีเต็มตลาดเลยนะคะเพื่อนๆแต่กลายเป็นสองสิ่งนี้ขาดตลาดเหมือนสลับกันนะคะเหมือนเขาผลิตผลิตไม่ทันนะคะกบว่านะโอเคค่ะกบพูดยาวเราไป ตามล่าหาเจ้าสองสิ่งนี้กันเลยค่ะโอเคเดี๋ยว คือจริงๆแล้วมันมีหลายกลิ่นนะคะ อันนี้คือมีหลายกลิ่นหลายหลายกลิ่นใช่ไหมที่รัก มีหลายกลิ่นมากๆเลยนะคะแต่กบชอบไอเนี้ยเพราะว่ามีความหอมของดอกไม้ เนี่ยค่ะมีความหอมของดอกไม้กบก็เลยชอบนะคะเพื่อนๆก็อวยพรให้กบด้วยนะคะว่าขอให้กบเจอนะคะไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตามไปเลยตามไปเลยมาลุ้นๆกันนะคะว่าเราจะ โชคดีไหมคะ <laughs> เราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะลัคกี้ไหมเราแต่ อา อาจจะไปไม่กี่ที่นะคะเพราะว่าสามีกบค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยอยากจะเข้าอะค่ะ <laughs> เราก็ไปดูกันนะคะว่ากบจะพาเพื่อนไปกี่ที่กันค่ะ วันนี้ แดดแดดดีมากๆเลยนะคะ ก็คงจะกลับมาร้อนอีกครั้ง <laughs> หลังจากที่รู้สึกว่า อากาศ จะครึ้มๆลมแรงนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้รู้สึกว่าแดดแรง แล้วก็คงจะกลับมา ร้อน อีกครั้งนะคะดูจากแสงแดดที่กบได้รับ มานะคะ <laughs> ไปกันค่ะไปกันค่ะ ไปกันค่ะ ที่นี่เราจะที่นี่กบ กบจะเห็นคนแบบว่าออกกำลังกายกันนะคะเพื่อนๆเดินออกกำลังกายกันไม่รู้ว่ากล้องจะจับเขาเห็นไหมเนี่ยค่ะ อย่างวิดีโอคือคนจะเดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้านหรือโซนนี้ค่ะส่วนมากเขาจะเดินรอบรอบรอบตรง แอเรียที่กบอยู่เนี่ยค่ะบนถนนนะคะ ก็จะเดินอ้อมไป คือ ที่นี่กบเห็นคนเดินเยอะจริงๆนะ ออกกำลังกายเนี่ยค่ะ แต่จริงๆแล้วมีสวนสาธารณะอยู่ตรงนี้นะคะไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านเรา แต่กบคิดว่าเขาคงชอบเดินแบบนี้มากกว่าเขาเห็นแบบคนเดินค่ะแบบเดินรอบแอเรียเนี่ยแบบเยอะ ไปกันค่ะ <laughs> โอ้ยจักรยานน่ารักเชียว ไปแล้ว <laughs> น่ารักเชียว ถึงแล้วนะคะขับรถ ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอยู่ซ้ายมือเนี่ยค่ะ มาลุ้นๆช่วยกันนะคะขอให้กบได้ นี่ Target นะคะ นี่เรามาถึงแล้วนะคะนี่คือที่ที่เรามานะคะไกลมากที่ที่ไหนคะที่เรา ไม่ใช่โอเคค่ะไปค่ะ ปิดรถไม่สนิทรถร้องปีดมาค่ะถึงแล้วนะคะเราไปกันเลยนะคะมาลุ้นๆด้วยกันนะคะว่ากบจะได้ไหม <laughs> Target เขาจะมีบอลลูกใหญ่ๆสีแดงแบบนี้ หวังว่าจะมีนะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่ก็จะมีเสื้อผ้าขายปกติ ที่ไหนก็ได้ เราไปตามหากันนะคะ นี่ก็จะมี ขายของทั่วไปนะคะเพื่อนๆหาไม่เจอนะคะเพื่อนๆสงสัยจะหมดเพราะว่าอย่างที่ เพื่อนๆบอกในกลุ่มไม่มีนะคะแต่ว่าเพื่อนๆในกลุ่มบอกว่าที่นี่มีเราก็เลยมานะคะ แต่ว่าไม่มี มาเสียเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ไงขับรถมาตั้งไกลแต่ไม่เป็นไรเราก็หวั่นใจแล้วแหละว่าเราจะ มันจะไม่มีนะคะเพื่อนๆเราก็หวั่นใจว่า เพราะว่าเพราะว่าปกติมันหายากอยู่แล้ว เราก็มาลุ้นดูเฉยๆนะคะเพื่อนๆว่าจะมีไหมถือโอกาสมาข้างนอก แต่ก็ไม่มีจริงๆนะคะอย่างที่บอกมันหายากมากๆ มันเขาพนักงานบอกอยู่ในซอยนี้แหละแต่ไม่มีว่าง
ขึ้นแอปแบบว่ามี
จริงเหรอ เรามาเราก็เช็คอยู่แล้วว่าข้างในนี้มี แต่ไม่มีนะคะ ว่างเปล่า โอเคค่ะเพื่อนๆถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้คือ Target ที่ที่สองนะคะ ที่เรามาหาสเปรย์นะคะ ไปดูกันค่ะว่าจะได้สเปรย์ไหมคะ Target อันนี้เป็น Target ที่ใกล้บ้านนะคะ อันนี้กบ Target อันนี้กบมาเดินบ่อยนะคะ มาดูกันค่ะว่า จะมีไหม แต่กบมั่นใจว่า ไม่แน่นะ อาจจะมีก็ได้ โชคอาจจะเข้าข้างเรา โอเคค่ะ เหรอ มีให้ให้มีหน้ากากให้ฟรีเหรอเก็บก็จะเหมือนเหมือนกันทุกที่เลยเนาะว่ามีเขาก็มีที่ให้ ให้เป็นลายเยอะเลยอ่ะเพื่อนๆแบบนี้ ให้รอให้รอเข้าคิว มัน แต่ Target ที่นี่ไม่ค่อยมีคนกบชอบ ไปลุ้นกันนะคะเพื่อนๆว่าจะมีไหมมี แบบนี้ให้บริการด้วยนะคะ ไม่เจอนะคะเพื่อนๆไม่เห็นเลย อุ้ย เพียบเลย เย้
แล้วพี่ไปเอามาพี่เอาในคนคนเอาเพื่อเพื่อมันจ่ายคนละคน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่จ่ายสุดไม่จ่ายสุด
โอเค เพื่อน
พี่พี่พี่ต้องไปจ่ายมาหอยใช่ไหม
โอเคเนี่ยก็คือว่าที่นี่ก็คือใกล้บ้านเรานะคะตอนแรกกบบอกสามีให้มาดูที่นี่สามีบอกว่ามันอาจจะไม่มีก็ได้เป็นไงคะมี ขอบคุณนะคะขอบคุณ จริงๆเราซื้ออย่างอื่นได้อีกได้ไหมไม่ได้ที่มันเป็น เป็นผ้าเช็ดอะ ผ้าฆ่าเชื้อ นี่ค่ะกบได้มาแล้วนะคะเป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อแล้วก็ผ้าเช็ดฆ่าเชื้อนะคะเขาให้แค่คนละ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เพราะว่า ว่าคล้ายๆว่าแบ่งกัน แบ่งกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะบ๊ายบายแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ